ธุสาธุสาธุ โมทนาบุญ สาธุสาธุ ลาภเดโช
11ปีค่ะ
61 ปี
เชิญตักบาตรลำดับถัดไปเลยนะครับ
ได้เป็นกอบเป็นกำเลย
ค่ะ
เชิญตักบาตรเลยครับลำดับถัดไปเลยต่อเลยครับ
เอาตักบาตรแล้วบอกตักบาตรเลย
สาธุสาธุ
เพิ่มอีกอันหนึ่งเลยนะครับ เทน้ำในนั้นออกด้วยเวลา ใช่ใช่
น้ำแพ็คอยู่ท้ายรถก่อน น้ำแพ็คอยู่ท้ายรถนะ น้ำแพ็ค
เอาเฮียมีอันให้ยกช่วยไหมครับ เชิญเลยครับพอดีครับ
สาธุสาธุสาธุ วันนี้เป็นวัน พุธที่ 15 เดือนมีนาคม 2566 คุณโยมนางนวลฤดี ลาภเดโช มาทำบุญในโอกาสคล้ายวันเกิดวันนี้พอดีวันที่ 15 มีนาคม 2566 เมื่อ วันที่ 15 มีนาคม 05 เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยม ได้มาทำบุญใน โอกาสครบรอบ 61 ปีอาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษา นางนวลฤดี ลาภเดโชขอให้มีพลามัยแข็งแรงเหมือนคนอายุ 29 ปีขอให้มี อายุยืนยาวนานให้ได้ 99 ปีเลยนะขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพรมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทิน ส่วนญาติธรรมที่มาด้วยคือคุณโยมสุทัศน์ ลาภเดโช นายทันตเทพ ทัตเทพ ทัตเทพ ลาภเดโชแล้วก็นาย ปรณัฐลาภเดโชก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาธิการทุกเมื่อเทินสาธุสาธุ อีกท่านหนึ่งคุณโยมจุจาริณี
สนิทรัตน์ค่ะ
สิริรัตน์
สนิทรัตน์
สนิรัตน์ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วย อายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที พายุโกภวะอภิวาทนาสีเดสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุคำคูณคำคูณอยู่เย็นเป็นสุข
สาธุค่ะ